นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยะโตหังภัคคินิอริยายะชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สันจิตจะปานัง ชีวิตาโวโรเปตา เตนะสัจเจนะ โสทิเต โหตุโสทิคัพพัสสะ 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 ยะโตหังภัคคินิอริยายะชาติยาชาโตนาภิชานามิสันจิตจะปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสทิเตโหตุโสทิคัพพัสสะ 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 ยะโตหังภัคคินิอริยายะชาติยาชาโตนาภิชานามิสันจิตจะปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสทิเตโหตุโสทิคัพพัสสะ